ฮอลแลนด์อยู่ไหนฮอลแลนด์ gentleman สาธุรถบัสจากฮอลแลนด์ด้วย สาธุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมนะคะ เป็นครั้งแรกไหมที่มาที่วัดนี้
ไม่ค่ะมาหลายครั้งแล้วค่ะ มาตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างโบสถ์ประมาณ10 กว่าปีที่แล้ว
โอ้ยนานเลย
นานแล้วค่ะ
ก็มาทำบุญหรือว่ามาพระคุณเจ้า
ที่แรกเลยนี่มาหาเพื่อนค่ะเพื่อนชื่อจันบ้านอยู่ข้างๆวัดนะคะพอมาหาเพื่อนแล้วก็เพื่อนพามาวัด ก็เลยมาประจำเลย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่เองได้ไปที่วัดพุทธสามัคคีนะคะที่ว่าที่จัดงานกฐิน
ค่ะ ค่ะ
พิเศษในห้องใหญ่และคนเยอะนะ
ค่ะคนเยอะมากค่ะ
ใช่ก็อยากจะขอขอบคุณด้วยว่าในวันนั้นเนี่ย ได้ดูแล คณะเรื่องอาหารให้อะไรยังไง และปกติที่ช่วยวัดพุทธสามัคคีนั้นทำหน้าที่อะไรแผนกอะไรหรืออย่างไรไหมคะ
อ๋อคือ มีก็มีตำแหน่งอยู่ค่ะเป็น ตำแหน่งเลขาในสมาคมของวัดพุทธสามัคคีค่ะในคณะกรรมการ
คณะกรรมการ บริหารวัด ค่ะ
แล้วก็เวลามีงานวัดนี้ก็จะเป็นแผนกทั่วไปค่ะก็จะช่วยดูแบบ ความเรียบร้อยแล้วก็ ติดต่อประสานงานกับจิตอาสาแล้วก็ คนขับรถหรืออะไรประมาณนี้ก็ช่วยๆกันเป็นจิตอาสา
รู้สึกว่าจะกินหลายแผนกเลยนะคะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเลขาอย่างเดียวแล้วเนี่ยคือตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
อะไรอ่ะคนขับรถจน
แล้วก็ ค่ะเวลาพระคุณเจ้ามีกิจนิมนต์หรือว่าออกบิณฑบาตหรือว่า มารับมาส่งสนามบินแล้วก็ที่วัดใหญ่นี้ด้วยก็จะเป็นคนขับรถให้
และปกติทำงานอะไรคะเขาต้องใช้เวลาหลายตำแหน่งอ่ะ
อืม ปกติก็ ใครให้ไปช่วยอะไรก็ไปค่ะนวดก็เป็นเลี้ยงเด็กก็ได้หรือว่าไปเป็น พนักงานรับโทรศัพท์ที่ร้านนวดก็ได้ค่ะ
โอ้ยเอาทุกอย่างเลยนะ
เอาทุกอย่างกับมีเวลาก็จะทำก็ฉาบขายบ้าง ทำหมูสวรรค์
โอ
แล้วแต่ค่ะก็เราก็ทำเป็น
้
hobby มีความสุขเนาะเพราะว่าสมัยก่อนก็น้องก็ทำงานเยอะเหมือนกันค่ะตั้งแต่จันทร์ถึงเสาร์แต่พอมาเมื่อ ร่างกายเราไม่ค่อยนี้แล้วก็4-5 ปีมานี้เลยก็เลยสบายสบายเราไม่เครียดเราไม่ซีเรียส
มีครอบครัว
มีครอบครัวค่ะมีลูกมีสามีค่ะแต่ว่าสามีก็เข้าใจค่ะบางคนก็คิดว่า
<laughs> เออ
เอ่อ
อยู่ตัวคนเดียว
อยู่ตัวคนเดียวเพราะว่าเราไปนั่นไปนี่บ่อย
อ่าใช่ค่ะเนาะอันนี้เรื่องจริงเลยเพราะปกติอย่างพี่เนี่ยไปไหนเราก็ไปคนเดียว
ค่ะ ค่ะ
มันก็สบายแล้วก็เราจะได้ทำกิจกรรมอะไรได้หลากหลายนะบางทีเขาก็บอกว่า
ใช่
มีแฟนไหมเนี่ยบอกอุ๊ยจะเหลือเหรอ
มีค่ะมีครอบครัวมีสามีมีหลานแล้วค่ะก็ เวลาว่างก็เลี้ยงหลานด้วย
โอ้โห ค่ะ
เป็นแม่บ้าน แล้วก็มีเวลาส่วนตัว
พี่ ค่ะอยากจะถามเพราะว่าสงสัยว่าวัดพุทธสามัคคีเนี่ยนะคะเมื่อก่อนอยู่ที่ราติเงิน
ค่ะเมื่อก่อนอยู่ที่ร้าน
อันนี้เป็นที่แรก
ที่แรกรู้สึกว่าจะเป็นที่ดุสเซลดอร์ฟค่ะ ที่
แล้วก็ย้ายไปราติเงิน
แล้ว ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็จากราทิงเกน
เมืองที่เราไปจัดงานในเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่คือเมือง
เมืองดุสบวกค่ะ
ดุสบวก
ดุสบวกที่ว่าวัดอยู่ตอนนี้ด้วยค่ะ
โอ้ก็เลย ยังไงอะว่าเอ๊ะเราได้บอกข้อมูลถูกต้องไหมอะไรยังไงเพราะว่าจำได้ว่าตอนนั้นไปที่ราติเงิน แล้วก็ไปดูชื่อเมืองของวัดเนี่ยมันจะเป็นที่ดุสเซลดอร์ฟ
ค่ะ
แล้วก็ว่าเอ๊ะเฮ้ยอะไรยังไงโอ้นี่ชัดเจนเลยนะคะว่า
ค่ะเพราะว่าครั้งแรกเลยที่เป็นวัดพุทธสามัคคีดุสเซลดอร์ฟก็คืออยู่ดุสเซลดอร์ฟแล้วก็ย้ายไปอยู่ราติงเกนแล้วก็จากราติงเกนย้ายไปอยู่ที่ดุสบวกแล้วก็ อนาคตปีหน้าจะย้ายไปอยู่ที่เครเฟดค่ะ
อ่าดังนั้น
จะไปซื้อวัดแล้วนะคะฝากสาธุชนทั้งหลายมาร่วมทำบุญ
ต้องสาธุ
ซื้อวัดใหม่ด้วยกันนะคะ
ใช่ไหมดีใจไหมเพราะ
ดีใจค่ะ เพราะว่าที่โน่นก็มีสถานที่ใหญ่สามารถที่จะรองรับสาธุชนได้ นะคะมีห้องครัวมีห้องทานอาหาร
อย่างใหญ่เลยนะแต่ละห้องแต่ละห้องเห็นสไลด์
มี ใหญ่แล้วค่ะเพราะว่าเป็นร้านอาหารตอนนี้เขาก็ยังเปิดกิจการอยู่ค่ะร้านอาหารที่ ฟิชเชอร์เฮาส์
และเป็นร้านอาหารของคนเยอรมันไม่เข้าใจว่าทำไมมันใหญ่โตอย่างนั้นนะแล้วก็มันเหมือนกับว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะแบบอุ้ยอลังการมากเลยนะร้านนั้นน่ะแบบรุ่งเรืองนะคะมีเนื้อที่เยอะ
ค่ะ ใช่
เออแล้วก็เห็นถนนเหมือนกันข้างหน้าร้าน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่จอดรถ
ที่จอดรถนี่ก็เป็นของวัดแล้วก็ที่ข้างๆที่จอดรถฝั่งตรงกันข้ามก็มีเนื้อที่อีก1,000 กว่าตารางเมตรที่เราจะสามารถขยายที่จอดรถเราได้ในอนาคต
พี่ก็เชื่อว่าความจริงแล้วเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่มีทางข้างหน้าก็ได้เป็นผืนเดียวกันหมดเลยหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่า
อ๋อค่ะ
วันนั้นเข้าไปคุยมันก็คุยกันหลายอย่างเนาะเราก็ไม่ได้ถามรายละเอียดลึกซึ้ง
ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าเจ้าของเขาที่ทำทุกวันเขาต้องการที่จะขายร้านแล้วก็กลับไปอยู่ที่ อุสตราบ้าน
เดี๋ยวเราจะมีการแห่กฐินกันแล้วนะคะคำถามสุดท้ายที่อยากจะ ขออนุญาต เรียนถามเนาะ <laughs> เห็นสวยๆอย่างเงี้ยโอ้โห
ค่ะยินดีค่ะ ถ้าตอบได้ตอบทันทีครับ
เหมือน เหมือนนางรำ ว่า
นางรำก็เป็นกับแดนเซอร์ก็เป็นแต่ว่าปีนี้
อ่ะน่ะ
พักค่ะ
น้องเหมือนเด็กๆอยู่เลยอ่ะ อดถามไม่ได้เลยถ้าอย่างนั้นว่าอายุเท่าไหร่
เออ ถ่ายให้ถ่ายก่อนค่ะ
ให้ทาย44อ่ะ
เดือนหน้านี้ก็53ค่ะ
โอ้ยเกือบ10 ปีเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
พี่ว่าคนที่ทำกิจกรรมอ่ะจะดูอ่อนกว่าวัย เพราะว่าเรามีจินตนาการแหละเรา มีจินตนาการมีความคิดสร้างสรรค์อะไรยังไงแล้วจิตมันก็จะ ตื่นตัวและ positive นะในการที่จะได้ไอเดียอะไรออกมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละกิจกรรม ในการที่ว่าช่วยทำหลายแผนกอะไรอย่างนี้นี่แล้วก็โดยเฉพาะ กับทางวัดใช่ไหมคะมันก็เกี่ยวข้องกับทางพุทธศาสนาหรือเปล่าไม่ทราบว่า คิดอย่างไรในการที่มาเป็นจิตอาสา
อ๋อก็ ตั้งแต่ ตั้งแต่พ่อแต่แม่มา ตั้งแต่จำความได้ก็พ่อแม่ก็จะพาเข้าวัดไปช่วยวัดตลอดค่ะเพราะว่าคุณพ่อก็เป็น มัคทายกที่วัดสมัยท่านยังมีชีวิตอยู่
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
เพชรบูรณ์
อ่าค่ะ เพราะฉะนั้นครอบครัวคุณพ่อ พาทำ
ค่ะก็เลยซึมซับมาเราก็เลยช่วงหลังๆนี่เราก็ไม่ได้ทำงานก็ พอดี วัดย้ายไปอยู่ใกล้บ้าน ก็เลย คือน้องเป็นคนที่แบบว่าวัดไหนก็ได้ขอให้ไปที่ไหนก็ได้ขอให้เราสะดวกไป
ค่ะ
แต่ใกล้ๆอ่ะเพราะว่าเป็นคนที่สวยตลอดสายเสมอค่ะคุณพี่
อะไรนะ
สวยตลอดสายเสมอค่ะ
สวยตลอดสายเสมอ
ค่ะ
โอ้โห ค่ะตอนนี้เราก็พอได้รับทราบข้อมูลกันแล้วนะคะว่าขอต้อนรับอีกครั้งหนึ่งและขอให้มาบ่อยๆนะคะที่วัดนี้
ขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณคุณบีมากเล
ขอบคุณค่ะคุณพี่
ย จ้ะ